สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ วันนี้นะคะพี่มิวนะคะ ก็ได้พัสดุมาจากร้านลีโอทอยนะคะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็วันนี้นะคะ พี่มิวนะคะ ก็มีละครสนุกสนุกเกี่ยวกับพัสดุตัวนี้นะคะ มาให้ดูกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย น้องมุกอยู่ไหนเนี่ยต้องอยู่ในห้องแน่เลยไปหาดีกว่า โอ้โห น้องมุกทำอะไร มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะนะ มาเล่นซ่อนหากันเถอะ
พอดีน้องอยากไปเล่นพอดีเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่หมิวเป็นคนหาแล้วน้องเป็นคนซ่อนดีไหม
ดีค่ะ
โอเคเราไปเล่นกันเลยมาน้องมุกแอบเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หาแล้วนะ โอ้ยเสียง เฮ้ยทำไมเสียงมาจากไหนเนี่ย แล้วหาแล้วนะ อยู่ไหนเนี่ย ข้างนอก ก็ไม่ อยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่มี น้องวะ เจอสักทีตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย หาน้องมุกไม่เจออยู่ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีมุกซ่อนหาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องหาตรงนี้แล้วเฮ้ยหัวอะไรเนี่ย ใครเนี่ยทำไมน้องมุกถึงเป็นแบบนี้
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวพี่หนูจะให้ดูนะดูสิ
โอ้ my god my god my god ทำอะไรดีอ่ะพี่หมิว
พี่หมิวนึกออกแล้วเดี๋ยวพี่นะคะเป็นคนซ่อนและให้น้องมุกเป็นคนหาจะได้กลับมาเหมือนเดิมไง
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่หมิวเป็นคนซ่อนก่อนนะเดี๋ยวน้องมุกหลับตา
เดี๋ยวแล้วพี่หมิว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หายแล้วนะ พี่หมิวอยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีอ๋อต้องอยู่ห้องนอนแน่เลย มาแล้ว กลายเป็นอย่างนี้พี่หมิวก็อยู่พี่หมิว พี่หมิวพี่หมิวพี่หมิว
อยู่นี่อยู่นี่
พี่หมิวกลายเป็นแพนด้าไปแล้ว
น้องมุกช่วยพี่ด้วยน้องมุกช่วยพี่ด้วย
พี่หมิวกลายเป็นแพนด้าไปแล้ว
น้องมุกช่วยพี่หนูด้วยน้องมุก
พี่หมิวกลายเป็นสกุชชี่แพนด้าก็ดีนะเราก็จะได้มีของเล่นเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่า
น้องมุกไม่คิดถึงพี่หมิวเลย ได้แต่ชอบและถูกใจกับสกุชชี่แพนด้าชิ้นใหม่นี้ แล้วตอนนี้พี่หมิวจะเป็นยังไงกันนะ
ว้าวแล้วก็มีน้องแล้วเป็นแพนด้าหนึ่งตัวน่ารักที่สุดนะคะเจ้าแพนด้าน่ารักนี้ขอฉันบีบหน่อยนะ โอ้ยนุ่มสโลว์มากๆเลย กลิ่นก็หอมด้วย หอมออกบลูเบอร์รี่ หอมที่สุดในโลกเลย เฮ้ยน่ารักค่ะแม้แต่พี่หมิวเป็นแพนด้าก็น่ารัก รักที่สุดเลยด้วยดีเหมือนกันนะที่พี่หมิวเป็นสกุชชี่แพนด้าน้องมุกจะได้มีสกุชชี่เล่น เดี๋ยวเรานะคะมาดูแพ็กเกจของเจ้าแพนด้ากันเลยดีกว่านี่นะคะเป็นแพ็กเกจของเจ้าแพนด้าค่ะนี่ตรงข้างหน้านะคะก็จะเป็นไข่อ่ะเป็นไข่เหมือนแพนด้าออกมานี่
Okay.
แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูมีรูปดาวด้วยเป็นสีชมพูนะคะแล้วตรงนี้เป็นต้นไม้มีสีเขียวๆเหมือนพื้นสนามหญ้าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินมีผึ้งผสมเกสรนะคะแล้วก็มีหมีแพนด้าตัวใหญ่ไปเลยนี่นะคะก็เป็นด้านหน้านะคะนี้เป็นตัวใส่แพ็กเกจแพนด้านะคะนี่ ด้านหน้าจะเหมือนด้านหลังนะคะนี่น่ารักมากเลยเดี๋ยวเอาน้องแพนด้ามาอุ้มหน่อยดีกว่า คิดถึงพี่หมีจังเลยจะทำยังไงดีนะ
ก็หลับตาสิ แล้วนับ1 ถึง 3นะ
1 2 3 1 2 3
ลืมตาสิ
พี่หมิวดีใจจังเลยพี่หมิวกลับมาแล้ว
พี่หมิวก็ดีใจเหมือนกัน
แล้วทำไมพี่หมิวต้องเป็นแพนด้าตัวนี้ล่ะ
ที่จริงอ่ะพี่หมิวแกล้งเซอร์ไพรส์น้องมุกเพราะเห็นน้องมุกชอบสกุชชี่ตัวนี้ไงล่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองน้องมุกขอมอบหมวกแพนด้าให้พี่หมิวด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิใส่ได้ไหม นี่ใส่ได้ด้วย และนี่นะคะคือสกุชชี่ตัวใหม่นะคะจากร้านรีโอทอยถ้าคนไหนนะคะสนใจก็สามารถไปดูที่ IG ของร้านรีโอทอยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะบ๊ายบา
ลีโอ ทอย สวัสดีค่ะบ๊าย แพนด้า
ย บาย